เห็นไหมลูกจ๋า
เห็น
พี่น้องเอ้ยมาเดินมาตอยเห็ดนางรมนำแพทจ้ะ สวยมากเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แพทก็ลูกสาวหลากับน้องพ่อยกสิพามาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อหลังจากที่แพท งานยุ่งพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดโอสู้มือ จนบ่มีเวลาออกมาเฮ็ดคลิปขึ้นหอดป่าขึ้นหอดพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็เลยฟ้าวตื่นแต่เช้าออกมาหาเลาะเบิ่งเห็ดหลังจากหิมะละลายไปแล้วเนาะมาเบิ่งว่าเห็ดที่แพทมาเห็นเห็นไว้
ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย
มันจะเออน้ำก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ลูกมันจะใหญ่บ่มันจะ พ่อเฮาสิได้เก็บบ่จ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ขึ้นฮอดหลายๆจ้าเฮ็ดงานไปก็ขึ้นฮอดแต่ว่าหน้าที่มันก็ต้องรับผิดชอบเนาะหน้าที่เฮาเวลางานหลายเฮาก็ต้อง เฮ็ดงานซอยเพิ่นจ้ะ ไปมาลุ้นนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ไปเก็บบักหอยเด้อจ้าเด้อไปเลาะเบิ่งกระเทียมไปเก็บบักหอยแต่ว่านี่สิเอาคลิป มาเลาะเบิงปลาคิดขึ้นหอดปลามาฝากก่อนจ้ะมาเลาะเบิงเห็ดนัดกับคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark ไว้เด้อจ้ะเด้อว่าสิพากันไป เก็บหอยเก็บผักพ่อแม่พี่น้อง ไปไปเดี๋ยวมื้อนี้สิว่ามวนมาลุ่นนำกันเด้อจ้ะเด้อไปมาเบิงว่า เห็ดที่แพทจงไว้อุ้ยมีอยู่ลูกยังอยู่สวยอยู่พ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิงกัน นี่พ่อแม่พี่น้องน้องรอแม่อยู่นี่ก็ได้นะลูกจะขึ้นมาไหม มาขึ้นมาก็ขึ้นนี่แหละ ว้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดหูหนูของแพท อุ้ยยังสวยอยู่เลย สวยงามตามท้องเรื่องอยู่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่จำได้ปะอย่าเห็นปะนี่แหละเด้อเขาเอิ้นเห็ดหูหนูลูกละเอามาถือกระตาให้แม่แล้วลูกแล้ว น้องบอลเพิ่นบ่มานํเด้อจ้าเพิ่นสิรอไปเก็บบักหอย กับแม่จอยเพิ่นเพิ่นว่า นี่เห็ดหูหนูของเรา แพทก็ตามมาขึ้นหอดปลาเนาะพี่น้องเนาะกลับมาก่อน นี่อุ้ยสวยมาก พี่น้อง อุ้ยขึ้นหอดการเก็บเห็ดมาแล้วนะจ๊ะ MADAM HED มาแล้วมาแล้วจ้ะมาแล้วนี่สวยมากนี่ แยกอยู่เพราะว่าเพื่อไม่เห็ดนั่งลูก
มันคือเด้ง
มันคือเด้งว่าสัตว์อีหลาปะเห็ดหูหนูลูกเพิ่นกะหนูเคยเห็นหูหนูไหมคะ
อืม
นั่นแหละให้หนู ให้หนูแบบว่า คิดว่าหูหนูเป็นแนวใดนะหูหนูมันก็จะนิ่มๆเด้งๆอะล่ะลูก เอ้ยนี่ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า หลังจากห่างหายไปดนเนาะหิมะมาเฮ็ดก็บ่ได้มาเก็บให้สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขึ้นฮอดป่า ขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มาแล้ว MADAM HED มาแล้วจ้ะกลับมาแล้ว กลับมาเก็บเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องลุยเห็ดลุย
ข้างหลังอะเป็นพวง
จ้ะลูกข้างหลังเป็นพวงได้ยินหลานสาวว่าพ่อพี่น้องอันนี้เขาเละแล้วก็ไม่เอานะลูกเอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อปีหน้านะคะ นี่เขาก็เอาแต่อันสวยๆมื้อนี้มากับสาวน้อยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นหอดปลาหลายอดบ่ไหวข้างหลังเป็นพวงแม่ต้องอ้อมมาทางนี้นะคะลูกขา น้องก็ยืนรอแม่ตรงนี้แหละลูก มากับแม่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูตก กิ่งคุณล้นคุณล้นลงไปคือตรงไหนลูกสาวข่อยปาดคือน้องพ่อยวายลิ โอ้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  เฮ้ยพี่น้องจ๋านี่ ขออนุญาตทำนี้ออกเลยเด้อ พี่น้องเป็นพ่วงอีหลีคือหลานสาววาจ้ะนี่ ขอรูปสวยๆหน่อยยิ้มใส่กล้องเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เอาใส่นะคะ ตอนนี้นี่เป็นเวลา เก้าโมงเช้าเด้อจ้ะเด้อ แพทนัดกับพี่จอยไว้ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงพุ่นละนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดหูหนูกอเดียวหลังจากหิมะละลายไปแล้วเนาะแล้วก็สิสวยงามมันสิล่ะไปลูกไปหาต่ออีละ ไป มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดน้ำแพทน้ำสาวหน่อยเด้อ นี่อีกอีละมองที่แม่เคยเก็บเห็นบ่ มันก็จะขึ้นนี่ เห็นบ่พี่น้อง หิมะไปแล้วนี่แล้วฉันจะมีอีกหลายอยู่ อุ้ยนี่อุ้ยพี่อุ้ยอ่ะพี่น้องนี่นี่ทั้งไตนี่เด้อนี่เห็นบ่ หลายอยู่เด้อ สิว่าบ่หลายนะ เพิ่นเอาไหมเบิ่งนี่จ้ะ นี่อีกพี่น้องแต่ว่านี่เราเปื้อนโพดบ่เอาลบไปด้วยลูกละ นี่เห็นบ่พี่น้องจ้านี่ สวยๆเปื้อนขี้ดินขี้ดอนเขาก็อย่าไปเอาเนาะนี่ ไป ยิ้มได้ละ <laughs> เบิ่งดูตัวนี้ใส่ได้บ่พี่ละได้อยู่จ้ะพี่น้อง สวยสวย พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่มื้อนั้นที่แพทย์มางานกันลูกๆที่แพทย์ว่าแล้วเจ้าใหญ่บ่หิมะละลายแล้วสวยมากพี่น้องจ๋ากำลังเก็บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแพทย์จะซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ว้าว perfect แฮงพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวแม่แม่จะซอยได้อีหลาถือกล่องให้แม่ด้วยจ้ะเด้อเอาเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแม่ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนค่ะ อุ้ยสวยงามแฮงพี่น้องจ๋ามึงที่ละจ้ะเห็นบ่เห็นบ่อุ๊ย เดี๋ยวเอาไฟเอานี่สวยสวยงามตามท้องเรื่องเด้อจ้ะเด้อเอาน้องถ่ายอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวแม่หาไม้ก่อน เอาถ่าย เออนั่นแหละ ก็กดตรงตัวข้างหลังเออ เห็นไหม
เห็น
ได้ไหม
เห็น
ไม่หนูไม่ต้องถึงถึงเออหนูทำงั้น
ก็มันไม่เห็นนี่
นี่นี่นี่ทำงี้ลูกอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยแล้วกดไว้เลยเออเดี๋ยวแม่จ๋าหา หาใหม่ก่อน โอ้ย นี่นี่อันนี้ก็แม่นได้นี่เก็บตัวนี้ก่อนดู เห็นไหมลูกจ๋า
เห็น
พี่น้องเอ้ยมาเดินมาตอยเห็ดนั่งร่มน้ำแพดจ้ะ สวยมากเลย โอ้นั่นเลยได้
อู้
สวยสวยลูก
หนูทำให้กล้องเล็กให้เห็นแม่ด้วย
จ้ะแต่แม่อยากให้เขาเห็นได้เห็นแบบเอ้ยนั่นหล่นเดี๋ยวค่อยไปเก็บเอาลูก
หล่นเลย
แม่อยากให้เขาเห็นเห็ดชัดๆอะลูก
เออทำแล้ว
โอเคเออนั่น หล่นสวยมากเลยพี่น้องจ๋า เออนั่น โอ้เป็นอย่างจ้ะ
หล่นเบิดเลย
หล่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บเอา อุ้ยบ่หนาเสือเด้อพี่น้องหิมะละลายเขาก็ยังมีเห็ดได้เก็บอยู่นะลูกเนาะ
อืม
ความจริงเห็ดมีหลายที่นะมีเยอะอยู่เดี๋ยวไปเก็บ เห็นไหมบอกแล้วอุ้ยช่อนี้สวยมากเลยหล่นได้เสยละเห็นไหมลูกช็อตเด็ด
เห็น
เห็นนี่ใช่ไหมคะ
เห็น
โอ้ยนั่นเบิ้งอุ้ยพี่น้องจ๋าพี่จอยเอ้ยออกง่ายค่ะจ้ะ นี่ แต่ว่ามีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ให้แม่จอยไปเก็บอันนั้นเลิศมาก
หล่นเบิด
หล่นเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเก็บปิดกล้องไปก่อนลูกเดี๋ยว
เออ
แม่ไปเก็บ มาบัดนี้พี่น้องจ๋ามานำเก็บ <laughs> อุ้ยเลิศแห้งพี่น้องเดี๋ยวคอยสิให้เบิ่งเห็ดเด้อจ้ะเด้ออุ้ยแพรละมีความสุขหลายเด้อจ้ะเด้อนี่ ได้มาสัมผัสเห็ดนี่ไหม โอ้กล้องกล้องนี้เป็นแบบไกลอยู่ กดเลขหนึ่ง ก็ก็ยังก็ไม่ได้ไกลมาก ขอโทษนะจ๊ะเมื่อกี้กล่องแบบว่ามันมันอยู่ ในระบบซูมอะจ้ะ พี่น้องจ๋า เลิศเลอ perfect แห้งเด้อค่ะเด้อนี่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  เห็ดสวยๆของเรา บ่น่าเชื่อว่า MADAM HED ยังจะมีเห็ดที่รอมาดามมาเก็บอยู่เก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่นะจ๊ะ ระวังเหยียบเห็ดได้ลูกหลานี่จ้ะ นี่มีอีกว่าหลาแนมซอยแม่ดู
อืม
แม่นบ่ล่ะ มองดีๆลูก <laughs> นี่เด้นั่นว้ายแม่บอกแล้วเห็นบ่นี่
ไปไหนเนี่ย
นี่พี่น้องจ๋า โตวันนั้นหนูเห็นใช่ไหมเขายังไม่ได้โตขนาดนี้นะลูก
อืม
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดสวยๆของเรานี่มาแม่อวดเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกนะนี่ เห็ดหูหนูก็ได้เห็ดนั่งร่มสวยๆก็ได้จ้ะไปไปหากันต่อนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงจ้ะฟินบ่ยกกระตาขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูลูกหล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวมาลุ้นนำกันต่อเด้อจ้ะเด้อแพทขับรถพาเมื่อกี้แพทเห็นอยู่แต่เราสูงบักหักเสียเอาใดบ่บุนี่สูงสูงอย่างนี้ต้องมีตัวช่วยต้องมากับพี่จอย <laughs> ซ้ำนั้นแพทยังสามารถเอื้อมถึงอยู่เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นหยังบ่นั่นนะ เห็นไหม สูงคักแล้วนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะลูกเนาะ แต่ก็ไหนล่ะ เห็ดมองไม่เห็นเห็ดแล้วเห็ดไปไหนแล้วโอ้นั่นนะ <laughs> อุ้ยสูงสูงคักพ่อแม่พี่น้อง เอาบ่ถึงจ้ะบ่เป็นหยัง ไปหาหม่องที่เฮาพ่อเอาได้เนาะจ้ะเนาะไป เห็นแวบๆอยู่อีกแถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดหูหนูเอ้ยนี่จ้ะแพทเคยมาเก็บก็ เขาจะให้จำจุดเนาะ จำจุดที่เราเคยมาเก็บ พอเราได้ฝนเราก็ย้ายนี่เห็นบ่ ถึงหิมะสิก่อเล่าฝนตกใส่แล้วก็ย้ายคือเก่าพี่น้องอุ้ยนี่เป็นตับๆอยู่มึง <laughs> แล้วพันใหญ่ ใหญ่ซ้ำนี่ได้เก็บซ้ำนี่จ้ะ เก็บแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะจ๊ะ มีอีกบ่ หลุนน้ำมาดามเด้อพี่น้องเอ้ย มีเห็นมาดามเก็บอีกบ่จ้ะ ต้นน่ะหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นไหม มีแค่นี้แหละลูกจ๋า
มีไหม
มีแค่นี้จ้ะ ได้แค่นี้ไปแค่นี้ก็โอเคแล้วไป เห็ดหางไก่งวงก็สวยงามจ้ะ ถึงเราจะถือหิมะเราก็บ่ได้เป็นอีหยังเด้อจ้ะนี่ <laughs> แต่เราเริ่มเฒ่าแล้วตัวนี้จ้ะไม่เอาลูกเพราะว่าเขาแก่แล้ว ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูเฉยๆนี่ เห็ดหางไก่งวงเป็นเห็ดที่หาง่ายมากลูก แม่เก็บไปปีที่แล้วยังอยู่อยู่เลยค่ะ ยังกินไม่หมดเลย นานๆต้มที ต้มผสมกับไอ้เนี่ย ผสมกับอะไรบางทีก็สลับ กับอะไรอ่ะ โอ้ยนึกชื่อไม่ออกดอกผักฟันสิงโตมั่งอะไร หลายๆอย่าง หนูบ่ต้องลงมานะแม่มันจะมึน แม่ลงไปเองลูกหนูรออยู่นี่นะ มันจะลื่นลูก ย่านลูกมึนนะเนี่ย มึนได้อีหละบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ นี่นั่นอีกเห็นบ่พ่อพี่น้อง เห็ดหางไก่งวง สวยงามมันมีหนามด้วยลูกจ๋าไม่ต้องลงมานะคะแม่จะลงไปนู่นตรงนู้นเลย อ๋อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องที่ที่เราบอกกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดแพ่ก็จะบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ นี่นี่แล้วส้มคือจะเกิดอีกก็มีนี่จ้ะแล้วเราบ่ใหญ่เนาะ เหมือนรอยโดนแทะโดนกินเอาไว้ให้เพิ่น อันนั้นกินซะเนาะ แพรก็จะมาเบิ่งหม่องที่มันสมควรสิเก็บได้วะ เราจะเก็บได้บ่เก็บบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เอ้ยเอ้ยนี่จ้ะโอ้ใหญ่ขึ้นบ่พี่น้องจ้ะ โตขึ้นไหมก็ยังไม่ค่อยโตนะ แต่ว่าคิดว่าต้นนี้ น่าจะเก็บได้แล้ว <laughs> ต้นนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ <laughs> เก็บไว้ก่อนจ้ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน นี่ ใหญ่ขึ้นมาเด้อสิมาเก็บ หมูเพิ่น นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ จะสิใส่ได้บ่บุนี่เก็บไปก่อนแหละ เราคือสีส่งเละๆนี่จ้ะ สาวน้อยหมวกชมพู ไม่ใช่สาวน้อยหมวกแดงนะจ๊ะสาวน้อยหมวกชมพูถือกระตา มองนี่เป็นทางที่หนูมาย่างประจำมันไว้ล่ะ
อืม
ว้ายหนูไม่เห็นเห็ดเห็นไหม
ไหน
เพิ่นว่าเพิ่นหนูมาเดินประจำหนูไม่เห็นเห็ดหนูไม่ได้มองเห็นให้แม่สิลูกนี่
นี่นะ เห็นอะไร
เห็ดหางไก่ง่วงลูกนี่พ่อพี่น้องเป็นตับๆอยู่เห็นบ่
แม่ก็บอกเอา
บ่เอาลูกเพราะว่าเฮาเก็บไปให้เพิ่นอยู่น้ำตามธรรมชาติเฮาเก็บไปเฮากับ ก็แม่ก็บอกกินได้ชงเป็นชาลูก
กินได้ไหม เอาหมามาจากไหน
ไหนเอ้า
ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยหมาหลุดมั้ย
หมาหรือหมี
หมา <laughs> น้องพลอยว่าหมาหรือหมีพี่น้องเดี๋ยวแพทจะซูมให้เบิ่งได้อจ้ะเด้อ
ลองมันกัดนะมันมาจากไหนอะ
ไม่รู้
มันวิ่งมา
เขามากับเจ้าของเขานั่นแหละลูก
ตัวใหญ่แท้
น้องพลอยนึกว่าหมีมาสั่นเออแปลกเจ้าของเขาไปไหนอะลูก
หนุนลงมาแล้วหนู
ไหน อยู่ซื่อๆเด้อลูกอยู่ซื่อๆเด้อ
นี่เลย
เพิ่น
คุณได้เข้าใจแล้ว
หมาเพิ่นคือจะบ่กัดดอกลูกเพราะว่าถ้าหมากัดเพิ่นเพิ่นจะบ่ยอมปล่อยเนาะ
ไป ไม่แลหนีเขา
<laughs> หมาหรือหมีว่าสันอีหลาบอกให้แม่ตกใจ มันไม่มีหมีลูกประเทศเดนมาร์กมันแบบมันไม่มีตามป่า มัน
ไปแล้วบุญมันแรงแล้วบุญ
มี มีสัตว์ที่ ที่อันตรายที่สุดก็คือ หมาป่ากับหมูป่าหมูป่าแม่ก็ไม่เคยเจอนะ ขนาดแม่อยู่แบบ
แม่บุญมันแรงไปถึงจะฟ้องเขาหา
เดินป่าเห็นแต่กวาง <laughs> เราแลนน้ำกลนหมาเราหมาเราแลนแลนออกนาไปแต่ละตนนั่ง เนี่ยตามเนี่ยถ้ามันขึ้นมันก็มีนะลูกเห็ดอะ หูบ่อีหล่ะ
อืม
เห็นบ่ที่แม่เคยพาพวกหนูไปเก็บอะ
มาแล้วมาเขาหาเขา
อ๋อเพิ่นมาหาเจ้าของเพิ่นแล้วพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ๊
แลนมาหา <laughs> อย่าไปทายเขา
<laughs> ลักทายไปจังซั่นล่ะลูก น้องพลอย นี่ก็เห็ดเด้อลูกเด้อนี่มาแม่จะบอกอีหล่านี่ก็เห็ดเป็นเห็ดหูหนูสีเหลืองนี่ เห็ดหูหนูสีเหลือง หาเจอ หาเจอเป็นเห็ดที่หาเจอได้ยาก
เหมือนฟอยอะไร
ไปเจอกันแล้วเจอกันแล้ว พอลูกเพิ่น
อืมยังไม่อยากเลี้ยงหมา
ไม่เอาลูกไหนเบิ่งหน้าดูเบิ่งหน้าดูน้องอยากเลี้ยงหมาอย่ามาเป็นภาระแม่นะจะรักจะหลงเขาแต่ใหม่ๆ
ทำไม ได้ไปเดินเลย
อืมพี่น้องนี่อีหลาเห็นบ่
เดินหาเห็ดด้วยแม่
พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเห็ดหางไก่ง่วงไปตับตับอยู่น่ะลูกเห็นบ่ เห็ดหางไก่งวงไปเดินต่อไปลูกจ๋า
เขาเลยลงมาจากเขา
เออหมาเขา
แล้วพาขึ้นไปอีกแล้ว
รุด เสือกรุดซื้อพี่น้อง คือพาบูตอนนั้นน่ะใช่ไหม
อยากเลี้ยงอ่ะ
เว้ย
แม่จะเดินมาหาเห็ดด้วยไง
ขันเบ้านั่น <laughs> ว่ามันไปเบิ่งดูขอนนั่น
โอ้กวางกวางกวาง
เออกวางแลนอยู่พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง พูดนะพูดนะพูดนะพูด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 กวางแลนอยู่พูดไปเดินไปดูตรงนู้นหน่อยนึงแม่เห็นขอน
<laughs> จะโดดเอา ไหน
เหมือนจะมีเห็ด <laughs> แม่เห็นขอนมันจะมีเห็ดไปสันทางนี้ก็ได้ เดินเที่ยวเดินเล่นกับแพทกับ สาวน้อยโอ้ย ขอนอยู่แต่ว่ามีเห็ดเดี๋ยวอีหลา ปะ โอ้ยเดินกลับ
แล้วเห็ดที่มันอยู่กับพื้นนะไม่เห็นมีเลย
ไม่อ๋อเห็ดเพิ่งเหรอลูกยังไม่ขึ้นมันโมเมนเวลานี่อีหลาไปเดินกลับ ย่างกลับอีหลา กลับไปทางเก่าที่เขาเดินมายังก็
หาสองตัว
เอ้าคนนี้หมาสองตัวบ่
ไม่รู้
สะพ่อ
แม่เขาเพิ่งเดินเช้าจัง
เราเดินเราเดินไปตรงนู้นมันก็จะมี มีกระเทียมไม่ไปทางนู้นลูกมาทางนี้ลูกสาว ไปทางนี้อีหล่ะเขาสิเขาไปโซนพุ่น วันนี้น้องพลอยพาทัวร์ปกติจะเป็นน้องบอลพาทัวร์มันอีหล่าพาทัวร์บ่ลูก
อืม
<laughs>
มีจักรยานด้วย
ฝรั่งเขาเจ้ามักมาออกกำลังกายลูกเอ้ย คืออีหลาน่ะอีหลาเดี๋ยวนี้ก็ติดออกกำลังกายมันยางหนาวปันใดกับมายาง มีมือหนึ่งเพิ่นเบาฟังเพิ่นใส่รองเท้าแพทเพิ่นบ่ฮู้ว่ารองเท้าตัวนั้นมันใส่ได้แค่เว้าเพิ่นฟังดูลูก
ลื่นแบบหนูก้าวเดียวหนูก็ลื่นเลย
<laughs> หนูลื่นมัน รองเท้าที่ใส่หน้าบ้านนะพี่น้องมันจะมายางนะหิมะได้จังได
เขาก้าวให้หนูเดินหนูลื่นหมดเลย
เพิ่นมาแม่หนูลุกขึ้นหนูก็ล้มหนูลุกขึ้นหนูก็ล้มหันลงคอยหนูไม่ได้เดินเลยหนูวิ่งเอาเลยว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นบัดที่นี่เพิ่นย่างว่าสวนทางกับผู้นั้นผู้นี้เขาเจ้าก็แนมเพิ่นเพิ่นว่า พุ่นพุ่นจักรยานเขาเจ้าปั่นจักรยาน ขึ้นบ่ได้ ขึ้นนะไป เดินต่อไปลูก พาพ่อแม่พี่น้องทัวร์ต่อไปเลี้ยวไปทางจักรยานมาเนี่ยลูกจ๋า เราจะไปดูตรงนั้นนิดนึง เราก็ได้เห็ดพอสมควรนะ อืม เราก็ได้เป็นเห็ดที่น่าพึงพอใจ เบิ่งบรรยากาศล่อไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋ากับสาวน้อยหมวกแดงหมวกชมพู ไปอีหลาหันหน้ามาดูวิวนี่งามค่ะ ถ่ายรูปนะยกกระตาเห็ดขึ้นให้เห็นเห็ดด้วยอ๋อ หนึ่งสองสาม ไป โอเค เอาเอาแล่นลงข่อยก็อีหละ <laughs> โอ้มองจักรยานเข้ามาเมื่อกี้แล้วพี่น้องโอ้ยน้องพลอยดูแม่ <laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวแม่
<laughs> เออไปโอเคปลอดภัยแล้ว
ไป
ไป ไปต่อเห็นไหมคนมาเดิน
มองไหนนี่
เที่ยวมองนี่ก็อยู่ใกล้ๆเลื่อนห้องได้ลูก จำได้ไหม อีหลาหลงป่าแท้
ไม่เห็ดอยู่ไหน
อ๋อไม่รู้จะมีเห็ดไหมมาดูเฉยๆ ตรงที่แม่เคยเก็บไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า ไม่มีก็ให้พ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศไปเลย
อืม
<laughs> ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มักให้เบิ่งธรรมชาติเบิ่งอากาศเบิ่งป่า
อืมอยากไปเลย
อืม
อยากไปเมืองเว้ย
เอาไปเมืองใดอีกลูกวันนี้
อยากไปเที่ยวก็ดี
อยากไปเที่ยวเพิ่นนะ เด็กอยากเที่ยวแล้วพี่น้องเด็กอยากเที่ยว
อยู่แต่บ้านในบอลไม่เดิน
วิตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู
เล็กหน่อย
อืม
อืม
<laughs> หน่อยครั้งเนาะลูกเนาะ นะต้นตรงนั้นน่ะมันเป็นเห็ดเดี๋ยวไปดู อุ้ยแต่แฉะมากเลยนะลูกจ๋าเดี๋ยวเราก็ออกไปตรงนี้แหละแล้วก็เดินลัดไปหารถเนาะ ได้กลับบ้านไง เดินนี้ ตามแม่จ๋ามาลูก เดินตามแม่จ๋ามาเลยอีหลาแม่จ๋า เห็นไหมมันมีอะไรหลากหลายอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง มัน เนี่ยหลังจากหิมะละลายไปแล้วใหม่ๆมันก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เนาะ
มันหมดหน้าหนาวแล้ว
ยังไม่หมดหรอกลูก
เกือบจะหมด
มันคือแค่หิมะมันไม่ ละลายอากาศนี่เห็นโอ้เขาก็ <laughs> เนี่ยต้นนี้แม่เคยมาเก็บแล้วลูก อืมมันก็ไม่ค่อยมีแล้วมัน เนี่ย บ่เป็นหยังลูกมาเบิง ขอให้ได้มาเบิงก็ยังดีนี่จ้ะ ไม่เป็นไรปะ อุ้ยถุงมือหน่อยผู้ใดก็ตั้งหัก <laughs> เอาลูก เก็บเล็กผสมน้อย เออ วิกระลอกกระลอกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพลอยเห็นกระลอกไหมหนุ่มเดี๋ยวแม่จะสู้ให้เพิ่นเบิ่งนะ พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกระลอกเด้อนั่นน่ะ นั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะนู่นไปแล้วไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแพทเห็นเห็ดในหลืบเพิ่นเห็นบ่นั่นแต่ว่าแพทบ่เอาดอกจ้ะให้เราเป็นเสือต่อไป <laughs> อยู่ในหลืบ ไปอีหล่า เดี๋ยวจะพาเมื่อละล่ะไปลูก เดินออกไปทางนู้นแหละล่ะลูกจ๋า ว้ายตกใจเบิดแนมมาเป็นตับๆอยู่เบิ่งนึกว่าเห็ดนางร่มหน่อยที่แท้บ่แม่นเด้อพี่น้องจักเห็ดอีหยังนี่ห้อยเด็กน้อยตีเล่นเต็มขอนอยู่เพิ่นละตกใจ ว่าสิฮ้องคักๆนึกว่าเห็ดนางร่มไม่ใช่จ้ะ <laughs> บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อจักเห็ดอะไรบ่รู้แล้วจ้ะ เห็ดเบื่อแท้แน่นอนล่ะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเบิ่ง เป็นตับๆอยู่เนาะเฮ้ยเห็ดกินไม่ไล่จ้ะ
Wiggle, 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 wiggle.
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิง เห็นกวางบ่จ้ะ เอาเลขห้าแม่หายไปไหนนี่ไง คือผมมีเลขห้านี่ จังสี่ก็ได้ นี่ กวางเป็นเต็มๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ คลิปนี้แพทก็จะลาไปก่อนซ้ำนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอีหล่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยลูก
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อมาโชว์เห็ดของเราอีกรอบนึงเออ นี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งเห็ดของเฮาเนาะ สวยสวยเลย ยกขึ้นเขาหาอีหลาน เออนั่นแหละแค่แข้งตะแคงหน่อย หนึ่งสองสามโอเค
อืม
ลาไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ๊ายบายล่ะ
ได้ค่ะ